อ๋อสวัสดีครับวันนี้ครับ เราจะมาจัดงานวันพ่อกันนะครับ วันที่ห้าธันวานะครับ จะเป็นยังไงนะครับ โอเค ขอให้ทุกคนกราบพ่อเยอะนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศงานวันพ่อนะครับ ไปดูกันเลยเป็นยังไง
ไม่พอคุณมาเป็น
นี่ก็คืออาหารที่เราจัดมานะครับ ในงานวันพ่อนะครับ ทอดอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ ทอดไก่นะครับ
ไข่ทอดไข่
ป้าอองไง
ส่งไปพี่โมด้วย
กุ้งกับไก่นะครับ กำลังจัดงานวันพ่อกันอยู่นะครับ นี่ก็คือปลาอบเกลือนะครับ
อันนี้กุ้งอบเกลือ
อันนี้กุ้งอบเกลือนะครับ อืม ไหนอะ
อ่ะแล้ว
อะไรล่ะ อย่าดื้ออย่าซนเรียนเก่งๆได้ไหม เออ ไป
อ้าม
อืมอืมอืมดูเหงื่อเต็มหัวเลยครับผ้ามาเช็ด นะ